โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมากด rank เกม PES กันนะฮะ เล่น rank ตาแรกของรหัสนี้นะฮะเป็นรหัสเฟอร์นันโดตอเรสครับผมมีหลายรหัสนะก็ต้อง ย้ำก่อนว่าผมมีหลายรหัสนะฮะ ก็ที่ผมมีหลายรหัสเพราะว่าผม มันเกิดจากการสุ่ม Iconic Moment นี่แหละครับ กับสุ่ม Legendary แล้วมัน คือสุ่ม Legend กับ Iconic Moment ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ากูสุ่มทำไมเพราะว่าภาคหน้าสุดท้าย มันก็จะกลายเป็น Legendary สุ่มทำไมวะ งงตัวเองเหมือนกัน ผมก็งงนะทำไมผม สุ่มเพื่อ สุ่มทำไมวะ งงเหมือนกันภาคหน้ามันจะกลายเป็นตำนานครับ มันได้ไปต่ออยู่แต่มันจะเป็นตำนานเว้ยแล้ว คือใครที่กำลังจะหาเงินไปสุ่มหรือหาทองไปสุ่มเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งสุ่มเลยนะฮะเก็บไว้ ทองเก็บไว้ครับเพราะว่าภาคหน้าก็น่าจะใช้ได้นะฮะ ภาคหน้าสามารถใช้ได้น่าจะมีแพ็คมาให้เปิดนะ ภาคหน้าเปลี่ยนชื่อเกมด้วยนะฮะ PES ใช้มาตั้งแต่ โห2010 2011แล้วมั้ง PES เนี่ย ชื่อเกมว่า PES เนี่ย ภาคหน้าจะเป็น eFootball เฉยๆนะฮะ eFootball 2022 ครับตัวอย่าง สามารถไปเล่นได้ในคอนโซลและใน PC ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดคอนโซลอะไรเหี้ยอะไรวะ PC นะฮะกับคอนโซลก็พวก PS4 PS5 มึงอย่าเอาห้ามเอา PS3 หรือ PS2 ไปเล่นเด็ดขาดนะ โอ้โหเอาไปเล่นผมบอกเลยภาพโคตรกากนะ ผมเคยเห็นเขาเล่นแล้วไอ้เหี้ยภาพแม่งไม่ได้เลย แย่แย่กว่าในมือถืออีกเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาห้องแป๊บ โอเคครับกลับมาเช่นเคยนะฮะ กลับมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ไปสุ่มห้องมาเกือบไม่เจอนะ โชคดีครับเมื่อกี้สุ่มเจอนะครับอุ้ยทีมเขาโหดเหมือนกันนะหลังห้าครับเจาะยากพอสมควรเลย เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เห็นคุณไอสัตว์ มึงจับกองกลางมายืนกองหลังวะเนี่ย ไปครับ เรนเนสครับผมเล่นเป็นเรนเนสเขาเล่นเป็นปารีสนะลีกเดียวกัน มาครับท่านผู้ชมปารีสแซงต์แชร์กแมง ไปครับ หลายคนถามว่าผมเชียร์ทีมไหนผมไม่ได้เชียร์ปารีสนะผมเชียร์บาเยิร์นกับแมนยูนะ ใครมันถามวะ ใครมันถามวะ กูพูดมั่วปะเนี่ย กู พูดมั่วครับท่านผู้ชมไม่มีใครถามผมหรอก ผมบอกเฉยๆเผื่อมีคนไปถามไง นะผมเชียร์บาเยิร์นกับแมนยู ส่วนตัวผมเป็นคนชอบสีแดง <laughs> เอาง่ายๆคือผมเป็นคนชอบสีแดง ผมก็ผัดกันเชียร์2ทีมนี้นะแต่ถ้าไปเจอกันในเกมยุโรปอะกูจะไปดูคู่อื่นทันที <laughs> ผมไม่อยากให้สองทีมนี้มาเจอกันที่สุดเลยบาเยิร์นเนี่ยกับเคยเจอกับแมนยู ในนัดชิงปี1999นะฮะ เดี๋ยวนี่ มาแล้วนะฮะ อาจจะเขี่ยบอลช้าๆหน่อยครับเน็ต ผมปิง เน็ตผมแม่งโคตรปิงเลย รับหน้าครับ คนนี้คือมอยเซ่คิงครับตอนนี้อยู่รู้สึกจะอยู่กับยูเว่นะ ยูเวนตุสนะ รู้สึกจะอยู่กับยูเวนตุส แล้วเปลี่ยนตัวช้ามากเลยครับมิลินโควิชซาวิช เนี่ยเห็นไหมมันเน็ตมันปิงแล้วมันเล่น ไม่ค่อยถนัดเลย โอ้ท่านผู้ชมแก้เน็ตปิง แก้เน็ตปิงยังไงวะ เน็ตปิงแล้ว แม่งไม่ดีเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บ เพื่อนใจเย็นเพื่อน เรายังไม่ได้ออกเลยเพื่อนเราเปลี่ยนเน็ตเฉยๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าบอกนะเด้งออกอ่ะเฮ้ย นี่มันสำคัญกับแรงกูมากเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ทำไม แป๊บนึง บอกนะเด้งออก ยกเลิกแผนครับ มันเน็ตมันปิงครับคุณผู้ชม มันเล่นไม่ได้อ่ะนะดูดิ เน็ตมันเป็นอะไรวะวันนี้บ้านผมก็คือ สงสัยเกิดจากฝนตกแล้วมัน ไอ้นี่ มันไปโดนสัญญาณแน่เลย คุณผู้ชมมา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ สัญญาณแม่งโคตรจะเบาตอนเนี้ยคือแม่งมา คือแบบผมนั่งต่อให้ผมนั่งอยู่ข้างหน้า มันก็ไม่ถึงเชื่อผมไหม โอ้โห งั้นเราจะไปWorld Wide Club Challenge นะฮะ ยิงให้ได้1ลูกนะผมจะเล่นแค่แมตช์ นี้พอครับ แล้วเจอปารีสซะด้วยโอ้โหได้เงิน10,000ครับคุ้มอยู่นะ เรนเนสเจอปารีสครับ ผมจะขอภาคทับเลยนะ เรนเนสครับเจอกับปารีสแซงแชกแมงนะฮะนี่ครับปารีสก็ยังไม่มี ยังไม่มีเมสซี่นะ เป็นเขายังไม่น่ะเขารอภาคหน้าครับเขายังไม่ได้อัปเดตนะ คือตัวเกม PES อะปล่อยเป็นแบบ เป็นตัวเกมมาให้เล่นแล้วแต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จนะ น่าจะรออีกเดือนหนึ่งเสร็จพอดีนะเดือนหนึ่งเสร็จพอดี จะเปิด อัปเดต ตอนเดือนนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวผมขอปรับภาพเป็นมุมต่ำแป๊บ เล่นแล้วไม่ค่อยแบบได้เท่าไหร่เลย ตอเรสไปเฟอร์นันโดตอเรสตูมเรียบร้อย 1-0 โอ้เฟอร์นันโดตอเรสครับ เฟอร์นันโดตอเรสครับเป็นตำนานของลิเวอร์พูล เชลซีแล้วก็ รู้สึกจะเป็นสโมสรแอตเลติโกมาดริดครับ อีกทีมหนึ่งอยู่ในญี่ปุ่นผมจำชื่อทีมไม่ได้แล้วผม คือด้วยความที่ผมไม่ได้ดูเจลีกเว้ยมันก็เลยประมาณนี้แหละ คลิป อาจจะไม่เสร็จ <laughs> คือหนึ่งเลยคือนี่มันแม่งก็ข้ามแล้วนะคือ ผมอาจจะตัดคลิปก่อนนะมานี่มาแล้วล้มไปครับคามาเมงก้า ไปรับเตะครับตั้งเตะแล้วแม่งช้าชิบหายเลย ผมอาจจะตัดบางช่วงบางตอนไปนะ เพราะหนึ่งเลยมันแม่งช้าไปนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่คีน คามาเวนก้า คามาเวนก้าคามาเวนก้ามอยเซ่คีน คามาเวนก้ามอยเซ่คีนแล้วมาตรงนี้ครับแล้วตบมาเฟอร์นันโดตอเรส แล้ว โรนัลดินโญ่ครับโอ้โห ตอเรสครับ หลอกมาสวยแล้วโรนัลดินโญ่ซัดเต็มข้อครับ นาทีที่9ครับดูครับตอเรสปกติตอเรสต้องใส่เบอร์9นะแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ครับ นะครับเคียนเอ็มบัปเป้ครับ เปเรเดสครับ คิมเพมเบ้ คิมเพมเบ้ เปเรเดสคิมเพมเบ้เปเรเดส นะครับ คิมเพมเบ้ผม ไม่ใช่คามาเวนก้าดิ คามาเวนก้าผม ค่อยจับเขายิงสักเท่าไหร่นะ เปิดมุมเอ้า อ๋อโดนผมออกหรือเปล่า ฟลอเรนซี่ โรนัลดินโญ่ก็เป็นเคยอยู่ปารีสนะช่วงหนึ่งก่อนที่จะย้ายมาบาร์เซโลนานะ ผมเนี่ยแฟนบอลแกมากๆเลยแต่ผมไม่ได้เชียร์บาร์ซ่านะแปลกไหม ผมชอบแกนะแต่ผมไม่ได้เชียร์บาร์ซ่าเว้ยโคตรเสียดายตรงนี้เลย คือ ความที่สมัยก่อนอะผมเชียร์มาดริดเว้ย แล้วผมแบบผมแม่งคือความเป็นมาดริดไอ้ <laughs> เหี้ยคือมันห้ามเชียร์บาร์เซโลนาเข้าใจไหม คือมึงห้ามเชียร์บาร์เซโลนาเด็ดขาดเลยแม่งเหมือนมึงแบบ มึงเป็นลิเวอร์พูลแล้วมึงก็แบบ คือมึงเชียร์ลิเวอร์พูลแต่มึงแบบ ชอบเวย์นรูนี่อะไรเงี้ย แม่งประมาณนี้เลยเนอะ คามาเวนก้ายังปลดล็อกประตูไม่ได้เลย คือเชื่อคือผมแบบผมยังไม่ให้คามาเวนก้ายิงสัก เยอะนะ คือถ้ามันบอกตัวเลขการยิงแม่งจะดีกว่านี้อีกนะ คามาเวนก้าอีดูอาเดลเดเล เอดูอาโดคามาเวนก้าครับคามาเวนก้าโอ้โห ยิงติดเซฟไปแล้ว โฟเรนซี่ เคเลนาบาสมาบาสเปิดมาเคลดิมาเรีย มาเรียหักให้เวลติ โบทมันวิ่งอยู่แล้วไงสกัดไว้คามาเวนก้าครับไป โอ้โหแล้วผมโดนเสียบเฮ้ย โดน ผมโดนกระแทกครับ ไป เอดูอาโดคามาเวน ก้าโอ้โหปั่นออก ไอ้เหี้ยปั่นออก ขอตัดไปตอนที่ถึงครึ่งแรกถึงครึ่งหลังตอน อาจจะนาทีที่70โอเคครับนาทีที่70แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เซกิโอรามอสไปโอ้โห รามอส สกัดแม่งเลยโอ้โหแล้วตอนแรกเหมือนจะไม่ล้มแล้วนะ โอ้โหบางทีเหลี่ยมดีจริงๆเลย นะครับ เซกิโอรามอสตัวเหลือง คือนี่คือตัวจริงของรามอสนะเฮ้ย เอาสกัดพลาดเลยเนี่ย เชี่ยแล้วไง <laughs> ไอ้สกัดเข้าโกตัวเองไอ้เวน ตายเถอะ เจอ เหี้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ โอ้ทีมเขาตีเสมอได้แล้วเอเวน ตายเถอะ บารี่เสมอตีเสมอผมได้ สังเกตเกมเมื่อกี้ผมก็เจอบารี่นะเหี้ยแปลกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปฏิเสธก่อน โอ้โหเน็ตกากโอ้โหกูนี่ไม่น่ามาเล่นเลยเหี้ย กูเดี๋ยวไปน่ามาเล่นเลยโอ้โห บทมันเปิดเข้ามาแล้วมอยเซ่คีนครับ เรียบร้อยครับมอยเซ่คีน ไอ้เหี้ยแต่หน้ามันเหมือนคามาบันก้าเลยนะ เหี้ยหน้าเหมือนชิบหายเลย มึงไม่น่าเกิดมันหน้าเหมือนกันเลยนะดีที่80แล้วครับใกล้จบคลิปแล้วอีก10 นาที10 นาทีของเกมนี้แม่งเหมือนแบบ3นาทีของเอ้ย1นาทีของแบบ ของเราอ่ะ ผือเนี่ยจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ เฉียดเสาเลยฟอร์มส้นตีนเกิน โอ้เด็ก โปก6 โมงแล้วครับคุณผู้ชม นะครับจะ6 โมงแล้วใครดูคลิปนี้น่าจะ6 โมงกว่าแล้วเหมือนกัน นะเพราะว่าผมลงคลิปหลังจากนี้ แล้วก็ ไอ้เหี้ยทำไมไม่โคก ใกล้จะจบแล้วครับ อีก1 นาทีนะ คิงเป็นเบ้ แปลกเหมือนกันนะ skin มันเป็นอีกอันหนึ่งแต่ทำไมพอเปิดร่างมาแม่งเป็นอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ คิมเปมเบ้แม่ง โคตรจะไม่ตรงปก โดนไปเถอะ กูจะลบเกมทิ้งละ ดูครับความโหดของพี่แกโดนแดง ไอ้สัตว์โหดจัด แต่นี่คือชีวิตจริงแกนะไอ้เหี้ยแม่งก็เล่นอย่างนี้จริงๆดูดิ กูสกัดข้างๆแม่งโดนตัวมันซะงั้น กุมหน้าเพื่ออะไรเนี่ย เชี่ยโดนตีไข่แตกเลย เอ็มปัปโป ไงเราก็ชนะนะ ถ้าเป็นปารีสตอนนี้นะกูบอกเลย กูน่าจะโดนถล่ม โหดจัดโหดจัด ไว้ ยังเก็บชัยอยู่นะ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ